พร้อมแล้วกราบ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันหน้าไปทางพระคุณเจ้าบนธรรมาสน์นะครับ สมาทานศีล มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอามาพันเต อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อันดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์คณาภรณ์นะครับโสมจิตนะครับ ผู้ช่วยอธิบดีมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับจุดเทียนบูชาธรรมนะครับ ขอเรียนเชิญคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ มา จุดเทียนร่วมกับท่าน ศาสตราจารย์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์คณาภรณ์สมจิตนะครับเป็นผู้ช่วยที่ดีมหาวิทยาลัยปทุมธานีพร้อมทั้งคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ มา จุดเทียนบูชาธรรมร่วมกันนะครับ ท่านได้เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ในวันนี้นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ แล้วเราก็จะได้ อีกไม่กี่วันนะครับก็จะเป็นวันสิ้นสุด แห่งการแสดงพระธรรมเทศนาอีกสองปากนะครับ อีกสองปากใครอยากเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อทาง ท่าน คณะกรรมการหรือเจ้าภาพ ท่านคณะกรรมการหรือท่านหลวงพ่อเจ้าคุณของเราเลยโดยตรงก็ได้นะครับ สาธุสาธุพรหมาจโรกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชริยันทิวรังอายาจาทาสันติทาสันตาปราชคชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปีมังปะชัง สาธุนะครับขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพนะครับ ทั้งทั้งทั้งคู่เลยนะครับและเราก็มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับ ท่านดรและก็ท่านยิ่งยงยอดยอดบัวงามด้วยนะครับ